เวลาเราพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า BEV นะครับ ภาพแรกที่ขึ้นมาในหัวของหลาย ๆ คนเลยก็คงจะเป็นอัตราเร่งที่แบบดึงเราติดเบาะ หรือไม่ก็ความเงียบตอนขับขี่ แต่ว่าจริง ๆ แล้วหัวใจที่กำหนดทุกอย่างของรถ EV เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่มอเตอร์อย่างเดียวนะครับ มันอยู่ที่แบตเตอรี่ แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ แต่กลับไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันเลย ก็คือวิธีที่รถทำให้แบตเตอรี่มันเย็นอยู่เสมอ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงเทคโนโลยีเบื้องหลังระบบระบายความร้อนแบตเตอรี่ในรถยนต์ไฟฟ้าครับ เรามีอินโฟกราฟิกที่สรุปเทคโนโลยีหลักๆ ไว้ 3 รูปแบบ พร้อมข้อดีข้อเสียและก็แนวโน้มในอนาคตด้วย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการถอดรหัสข้อมูลเหล่านี้ เพื่อเห็นภาพกันไปเลยว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นสมรภูมิสำคัญ ที่ค่ายรถยนต์กำลังสู้กันอย่างดุเดือดอยู่หลังบ้าน
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้สำคัญกว่าที่หลายคนคิดมาก ๆ เลย ในอินโฟกราฟิกเนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยหัวข้อความสำคัญ ซึ่งมันสรุปหัวใจของเรื่องนี้ไว้หมดแล้วค่ะหนึ่งเลยคือเรื่องอายุการใช้ คือความร้อนเนี่ยเป็นศัตรูตัวฉกาจของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเลยนะคะ มันเร่งให้เซลล์เสื่อมสภาพเร็วขึ้นแบบทวีคูณเลย 2 คือประสิทธิภาพการชาร์จ โดยเฉพาะการชาร์จเร็วที่สร้างความร้อนมหาศาล ถ้าจัดการไม่ดีระบบก็จะลดความเร็วในการชาร์จลงเพื่อป้องกันตัวเอง
อ๋อ นี่คือสาเหตุที่บางทีเราไปชาร์จรถกลางแดดร้อนๆ แล้วรู้สึกว่าความเร็วมันตกลงไปเองใช่ไหมครับ ไม่ได้เกี่ยวกับตู้ชาร์จเสมอไป
ถูกต้องค่ะ เกิน 90%เลย เป็นเพราะตัวรถกำลังปกป้องแบตเตอรี่ตัวเองอยู่ แล้วประเด็นสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความปลอดภัยค่ะ เราคงเคยเห็นข่าวรถยนต์ไฟฟ้าไฟไหม้ สภาวะที่เรียกว่า thermal runaway หรือการที่เซลล์แบตเตอรี่มันร้อนจนควบคุมไม่ได้นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์พวกนั้นทั้งหมดเลย ดังนั้นระบบจัดการความร้อนที่ดีเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของประสิทธิภาพ แต่มันคือแกนหลักของความปลอดภัยในรถยนต์ไฟฟ้าเลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะดูทีละระบบกันเลยดีกว่า จากภาพแรกในอินโฟกราฟิกนะครับ การระบายความร้อนด้วยอากาศหรือ air cooling ดูจากภาพแล้วมันดูเรียบง่ายจนน่าตกใจนะครับ เหมือนเอาพัดลมมาเป่าแบตเตอรี่เฉยๆเลย มันทำงานแค่นั้นจริงๆเหรอครับ
มันทำงานแค่นั้นจริง ๆ ค่ะ เป็นวิธีที่ตรงไปตรงมาที่สุดเลย ก็คือใช้พัดลมดูดอากาศจากข้างนอกหรือในห้องโดยสาร ให้ไหลผ่านแพ็คแบตเตอรี่เพื่อระบายความร้อน ข้อดีของมันก็คือความเรียบง่ายเนี่ยแหละค่ะ ต้นทุนต่ำ โครงสร้างไม่ซับซ้อน น้ำหนักเบา ซึ่งก็สมเหตุสมผลสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ายุคแรก ๆ หรือพวกรถไฮบริดที่แบตเตอรี่ไม่ได้ใหญ่มาก หรือไม่ได้ต้องการการชาร์จที่เร็วมากนะคะ
แต่ข้อเสียก็น่าจะชัดเจนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ ประสิทธิภาพมันต่ำ และที่ร้ายกว่านั้นก็คือมันระบายความร้อนได้ไม่สม่ำเสมอ ลองนึกภาพตามนะคะ เซลล์แบตเตอรี่ที่อยู่ต้นลม ก็จะเย็นกว่าเซลล์ที่อยู่ปลายลม ไอความแตกต่างของอุณหภูมินี่แหละค่ะ คือตัวการที่ทำให้เซลล์เสื่อมสภาพไม่เท่ากันในระยะยาว เหมือนนักวิ่งที่วิ่งไปพร้อมกัน แต่มีคนนึงต้องวิ่งกลางแดดตลอดเวลา อีกคนวิ่งในที่ร่ม สุดท้ายก็ไปไม่พร้อมกันค่ะ
โอเคครับ เข้าใจเลย แสดงว่าระบบ Air Cooling นี่ก็เหมือนเป็นเทคโนโลยียุคบุกเบิก ที่ตอนนี้ไม่น่าจะตอบโจทย์รถ EV สมัยใหม่ที่แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ชาร์จเร็วขึ้นแล้ว แล้วก้าวต่อไปของวิวัฒนาการมันคืออะไรครับ เขาแก้ปัญหาเรื่องความร้อนไม่สม่ำเสมอนี้กันยังไงต่อ
พอ Air Cooling ไปต่อไม่ไหว วิศวกรก็เลยหันไปพึ่งเทคโนโลยีที่พวกเขาคุ้นเคยมาเป็นร้อยปี นั่นก็คือระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว หรือ Liquid Cooling ที่เราเห็นในรถยนต์สันดาปนั่นเองค่ะ
โอ้โห พอมาดูภาพที่สองนี่มันคนละเรื่องเลยนะครับ ดูซับซ้อนเหมือนระบบของเครื่องยนต์สันดาปจริง ๆ มีทั้งท่อ มีปั๊ม มีหม้อน้ำ มันทำงานเหมือนกันเป๊ะๆเลยหรือเปล่าครับ หรือว่ามันมีความแตกต่างที่สำคัญซ่อนอยู่
หลักการพื้นฐานคล้ายกันค่ะ คือใช้ของเหลวหล่อเย็นหรือ coolant ไหลเวียนไปรับความร้อน แล้วก็ไประบายออกที่หม้อน้ำ แต่ในรายละเอียดเนี่ยซับซ้อนกว่ามาก เพราะว่าแทนที่จะระบายความร้อนจากบล็อกเครื่องยนต์ใหญ่ ๆ ชิ้นเดียวเนี่ย คือการส่งของเหลวให้ไหลผ่านแผ่น plate บางๆ ที่แทรกตัวอยู่ระหว่างเซลล์แบตเตอรี่เป็นร้อยๆ หรือเป็นพันๆเซลล์เลยค่ะ และต้องรักษาอุณหภูมิของทุกเซลล์ให้ใกล้เคียงกันที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วย
โห ฟังดูแล้วเป็นงานที่ท้าทายมากเลยนะครับ
ยนต์สามารถโฆษณาเรื่องการชาร์จจาก 10 ถึง 80%ใน 20 นาทีได้จริง ถ้าไม่มีระบบจัดการความร้อนที่ดีพอ คำโฆษณานั้นก็จะเป็นจริงได้แค่ในห้องแลบค่ะ นี่คือความแตกต่างระหว่างรถที่ทำได้กับรถที่ทำได้สม่ำเสมอในชีวิตจริงเลย
โอ้โห นี่คือเบื้องหลังของตัวเลขที่เราเห็นในโฆษณานี่เอง แต่เดี๋ยวนะครับ ความซับซ้อนขนาดนี้กับของเหลวที่วิ่งวนอยู่รอบๆแบตเตอรี่ไฟฟ้าแรงสูง มันไม่น่ากลัวเหรอครับ ถ้าเกิดมันรั่วขึ้นมาล่ะครับ ผู้ผลิตเขามีวิธีจัดการกับความเสี่ยงนี้ยังไงบ้าง
วิศวกรเลย ระบบพวกนี้เลยถูกออกแบบมาให้เป็นระบบปิดที่แข็งแรงทนทานมาก มีซีลหลายชั้น แล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรวจจับการรั่วไหลอยู่ตลอดเวลา หากมีความผิดปกติแม้เพียงเล็กน้อย ระบบก็จะแจ้งเตือนแล้วก็ตัดการทำงานทันทีเลยค่ะ ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ระบบนี้ไม่ได้มีไว้แค่ทำให้เย็นนะคะ ในประเทศที่อากาศหนาวจัดๆเนี่ย มันสามารถอุ่นแบตเตอรี่ให้อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมก่อนขับหรือก่อนชาร์จได้ด้วยค่ะ
สุดยอดเลย คือมันไม่ใช่แค่การระบายความร้อนแล้ว แต่เป็นการบริหารจัดการอุณหภูมิอย่างแท้จริงเลย แล้วระบบสุดท้ายในอินโฟกราฟิกนี่แหละครับ ดูเหมือนเป็นขั้นกว่าไปอีก เขาบอกว่าใช้สารทำความเย็นโดยตรงเลย มันเหมือนกับว่าเราเอาแอร์บ้านไปติดให้แบตเตอรี่เลยหรือเปล่าครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่แม่นยำมากเลยค่ะ ระบบ refrigerant cooling หรือ direct expansion ก็คือการแยกท่อจากระบบปรับอากาศของรถยนต์ ส่งสารทำความเย็นหรือน้ำยาแอร์ไปที่แผงระบายความร้อนของแบตเตอรี่โดยตรงเลย มันคือการใช้ความเย็นจากคอมเพรสเซอร์แอร์โดยตรง เพราะฉะนั้นมันเลยให้พลังการทำความเย็นที่สูงแล้วก็รวดเร็วที่สุดค่ะ
แล้วทำไมไม่ใช้ระบบนี้กันทุกคันเลยล่ะครับ ในเมื่อมันเย็นเร็วที่สุด
เพราะว่ามันมีข้อแลกเปลี่ยนที่สำคัญค่ะ นั่นก็คือการใช้พลังงานไฟฟ้าที่สูงมาก การที่คอมเพรสเซอร์แอร์ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อไปหล่อเย็นให้แบตเตอรี่ด้วยเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อระยะทางวิ่งโดยรวมของรถอย่างชัดเจนเลย เราเลยมักจะเห็นระบบนี้ในรถยนต์สมรรถนะสูงที่ต้องการรีดเค้นประสิทธิภาพสูงสุด หรือบางครั้งก็ใช้เป็นระบบเสริมที่ทำงานร่วมกับระบบ Liquid Cooling อีกทีหนึ่งในสถานการณ์ที่จำเป็นจริง ๆ อย่างเช่น ระหว่างการชาร์จแบบ Ultra Fast Charging ที่ความร้อนมันพุ่งสูงมากๆนะคะ
มิน่าล่ะครับ เพราะว่าเคยเจอประสบการณ์ตรงเลย ไปจอดชาร์จกลางแดดเปรี้ยงๆ ตอนแรกความเร็วในการชาร์จขึ้นเร็วมาก สักพักตกลงไปเกือบครึ่ง ตอนนั้นนึกว่าตู้ชาร์จเสีย ที่แท้เป็นเพราะรถมันกำลังปกป้องแบตเตอรี่ตัวเองอยู่นี่เอง แล้วก็คงกำลังเปิดระบบทำความเย็นเต็มที่จนกินไฟเพิ่มขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือการทำงานของระบบจัดการความร้อนที่กำลังพยายามรักษาสมดุลระหว่างความเร็วในการชาร์จ กับความปลอดภัยของแบตเตอรี่อยู่
โอเคครับ เราเห็นภาพปัจจุบันที่ส่วนใหญ่ใช้ Liquid Cooling เป็นมาตรฐานแล้ว แล้วอนาคตล่ะครับ ในอินโฟกราฟิกนี่มีคำศัพท์ที่น่าสนใจเต็มไปหมดเลย ทั้ง immersion cooling phase change materials มันคืออะไรกันแน่ครับเนี่ย
เทรนด์ในอนาคตนี่น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ เริ่มจากตัวแรก immersion cooling หรือการแช่ในของเหลว นี่คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลยค่ะ ไม่ใช่แค่ให้ของเหลวไหลผ่านท่ออีกต่อไปนะคะ แต่คือการนำเซลล์แบตเตอรี่ทั้งหมด แช่ลงไปในอ่างของเหลวชนิดพิเศษที่ไม่นำไฟฟ้า หรือ dielectric fluid โดยตรงเลยค่ะ
แช่ลงไปทั้งยวงเลยเหรอครับ ฟังดูเหมือนในหนังไซไฟเลย
ค่านหะเหมือนระบบระบายความร้อนในซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่เลย ข้อดีคือประสิทธิภาพในการถ่ายเทความร้อน แล้วก็ความสม่ำเสมอของอุณหภูมิจะสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะของเหลวสัมผัสกับผิวของเซลล์ทุกส่วนโดยตรง และที่สำคัญคือมันเพิ่มความปลอดภัยขึ้นมหาศาลเลยค่ะ ถ้ามีเซลล์ไหนลัดวงจร ของเหลวที่ห่อหุ้มอยู่จะช่วยดับไฟ แล้วก็ป้องกันไม่ให้ความร้อนลุกลามไปยังเซลล์ข้างเคียงได้ทันที
ฟังดูเป็นขั้นสุดของการระบายความร้อนเลยนะครับ แล้ว Phase Change Materials หรือ PCM ล่ะครับ ชื่อดูทางเทคนิคมากเลย
PCM คือวัสดุอัจฉริยะที่ทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำซับความร้อนค่ะ หลักการของมันคล้ายๆก้อนน้ำแข็งที่กำลังละลาย คือในระหว่างที่มันเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลว มันจะดูดซับความร้อนปริมาณมาก โดยที่อุณหภูมิของตัวมันเองไม่สูงขึ้น วัสดุ PCM จะถูกใส่ไว้รอบๆเซลล์แบตเตอรี่ พอแบตเตอรี่เริ่มร้อน มันก็จะดูดซับความร้อนนั้นไว้ เพื่อเปลี่ยนสถานะ เป็นการช่วยชะลอการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิ ลดภาระของระบบระบายความร้อนหลักค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็น buffer คอยซับความร้อนเอาไว้ก่อนนั่นเอง น่าสนใจมาก และ 2 เทคโนโลยีสุดท้ายที่ดูจะเกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยก็คือ AI based control หรือการควบคุมด้วย AI
ถูกต้องค่ะ นี่คือการนำสมองเข้ามาสู่ระบบจัดการความร้อนในด้านฮาร์ดแวร์นะคะ AI จะไม่ได้แค่รอให้อุณหภูมิสูงแล้วค่อยสั่งเปิดพัดลมหรือปั๊ม แต่มันจะเรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่ของเรา ดูข้อมูลจาก GPS ว่าข้างหน้าเป็นทางขึ้นเขาชัน แล้วคาดการณ์อุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้า จากนั้นก็จะเริ่มทำความเย็นล่วงหน้าเบาๆก่อน เป็นการทำงานเชิงรุกหรือ proactive แทนที่จะเป็นเชิงรับหรือ reactive แบบเดิมค่ะ
เหมือนมีผู้ช่วยฉลาดฉลาดคอยดูแลแบตเตอรี่ให้เราตลอดเวลาเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ส่วนในด้านซอฟต์แวร์ AI จะเข้ามาบริหารจัดการในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีก เช่น มันอาจจะบอกเราว่าอีก 10 นาทีจะถึงสถานีชาร์จเร็ว ระบบกำลังเตรียมอุณหภูมิแบตเตอรี่เพื่อการชาร์จที่เร็วที่สุด หรือปรับรูปแบบการชาร์จให้เหมาะสมกับแผนการเดินทางของเรา ทั้งหมดนี้ก็เพื่อถนอมแบตเตอรี่ แล้วก็ใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในทุกสถานการณ์เลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูแล้วอนาคตของการระบายความร้อนเนี่ย มัน ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาความร้อนที่ปลายเหตุ แต่เป็นการใช้สมองกลเข้ามาควบคุม แล้วก็วางแผนล่วงหน้าเลย จากแค่พัดลมตัวหนึ่งกลายมาเป็นระบบที่คิดและวางแผนได้เองเลยนะครับ
มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญเลยค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรครับ เราได้เห็นวิวัฒนาการที่น่าทึ่งมากจากพัดลมธรรมดาธรรมดา มาสู่ระบบของเหลวที่ซับซ้อน และกำลังจะก้าวไปสู่ยุคของการใช้ AI หรือแม้กระทั่งการแช่แบตเตอรี่ลงในของเหลวโดยตรง มันบอกอะไรเราบ้างครับ
มันบอกเราว่าสมรภูมิของรถยนต์ไฟฟ้ากำลังเปลี่ยนไปค่ะ พัฒนาการทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความต้องการของผู้บริโภคที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เราต้องการรถที่แรงขึ้น ชาร์จเร็วขึ้น วิ่งได้ไกลขึ้น แต่ก็ต้องปลอดภัยขึ้นด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันสร้างภาระให้กับแบตเตอรี่มหาศาล แนวโน้มในอนาคตชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่า เรากำลังเปลี่ยนจากการแก้ปัญหาความร้อนที่เกิดขึ้นแล้ว ไปสู่การควบคุมและคาดการณ์ความร้อนล่วงหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งเมื่อเทคโนโลยีแบตเตอรี่ก้าวหน้าไปอีกขั้นค่ะ
เป็นบทสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ มันแสดงให้เห็นว่าการจัดการความร้อนคือหนึ่งในกุญแจดอกสำคัญที่สุด ที่จะปลดล็อกศักยภาพของรถยนต์ไฟฟ้าให้ไปได้ไกลกว่าเดิมจริง ๆ และก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถาม ให้ได้ลองขบคิดกันต่อนะครับ ในขณะที่ระบบระบายความร้อนเหล่านี้กำลังฉลาดขึ้นและซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ มันก็เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาว่า ในอนาคต วิธีการจัดการอุณหภูมิของแบตเตอรี่ อาจกลายเป็นปัจจัยที่บ่งบอกสมรรถนะ และเอกลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้าแต่ละคัน ได้มากกว่าตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเองหรือไม่